เขมรเคลมอีกแล้วโผล่เม้นขอบคุณ ลิซ่า ใส่ชุดลาย ธงชาติกัมพูชา ขึ้นโชว์ในไทย ลิซ่าแบล็คพิงค์เซอร์ไพรส์สวมชุดลายธงชาติไทย ขึ้นโชว์โซโล่ เพลงบนเวทีราชมังเจอดราม่าชาวเน็ตเขมรเคลม เป็นโมเมนต์สุดประทับใจและสร้างความภาคภูมิใจให้บลิงไทยอย่างมาก เมื่อลิซ่าแบล็คพิงค์ขึ้นโชว์เพลงโซโล่ในคอนเสิร์ต Blackpink World Tour สองพันยี่สิบห้า in Bangkok ณ สนามราชมังคลากีฬาสถานรอบสุดท้ายเมื่อค่ำคืนที่ผ่านมา ยี่สิบหก ตุลาคม หกแปด ไฮไลท์ที่ถูกพูดถึงอย่างมากคือการปรากฏตัวของลิซ่าในชุดบอดี้สูทคริสตัลสุดอลังการที่มีดีไซน์ด้านหลังเป็นลายธงชาติไทยอย่างชัดเจนอย่างไรก็ตามก็ไม่วายเจอชาวเน็ตกัมพูชาออกมาอ้างว่าชุดดังกล่าวคือธงชาติของพวกเขา ซึ่งหลังจากโชว์ดังกล่าวถูกเผยแพร่ไปในโลกโซเชียลมีเดียได้แสดงให้เห็นลายธงชาติไทยด้านหลังชัดเจนจะมีชาวเน็ตกัมพูชาบางส่วนเข้ามาแสดงความคิดเห็นในเชิงเคลมว่าลายดังกล่าวนี้มาจากลายธงชาติกัมพูชาทำให้มีการแสดงความเห็นกันในเชิงลิซ่ารักกัมพูชาและขอบคุณลิซ่าที่ไม่ลืมกัมพูชา กลายเป็นประเด็นดราม่าให้ชาวเน็ตไทยเข้าไปแสดงความคิดเห็นตอบโต้อย่างดุเดือดว่าแม้แต่เด็กประถมยังดูออกเลยว่านี่มันธงชาติไทย เพื่อยืนยันข้อเท็จจริงว่าลิซ่าเป็นคนไทยและโชว์ดังกล่าวเป็นโชว์ที่เกิดขึ้นในประเทศไทยไม่มีเหตุผลเลยที่ลิซ่าจะใส่ชุดลายธงชาติกัมพูชาขึ้นแสดง